สวัสดีครับผมช่องทางรับเหมาตัดเสาเข็มช่างภาคภูมิทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาชมวิธีการตัดเสาเข็มหรือตัดเสาเข็มเจาะขนาด สามสิบห้า เข็มเจาะตั้งแต่ทุกขนาด สามสิบห้า เซนติเมตร ไว้เหล็ก ข้ออ้อย สามสิบ เซนติเมตรนะครับแต่นี้ผมไว้น่าจะประมาณเกือบสี่สิบนะครับเผื่อไว้ให้ วิธีการตัดตั้งแต่เริ่มต้นแรกตัดยังไงให้ได้ผลงานออกมาเรียบร้อยแล้วจากการตัดเสาเข็มก็ จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปตัดสองอย่างสองต้นนี้ให้ดูนะครับต้นนี้ผมจะย่อยทั้งต้น ต้นนั้นผมจะเจาะ การตัดเสาเข็มจะมีสองกรณีเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับผมก็ตัดเสาเข็มหนึ่งต้นต้องทำยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลย อันดับแรกเราต้องกรีดนะครับผม หินเจียเก้านิ้วกรีดนะครับกรีดรอบต้น ประกับไฟฟ้าใช้แยกนะครับวางไว้ก่อนครับ ระดับตัดมีนะครับผมไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับผม กรีดเรียบร้อยแล้วก็ใช้สกัดไฟฟ้าแยกย่อยเลยครับผม ลำดับต่อไปนะครับ เราต้องมาตัดเหล็กนะครับผม การที่ผมจะหักครึ่งสองท่อนนี้นะครับเผื่อให้เขา บางทีรถแมคโครเข้าไม่ถึงนะครับเขาจะได้ยกขึ้นออกได้นะครับผม หักครึ่งให้เขา ขออภัยนะครับให้เท้าถีบนะ มันหนัก เพราะว่าเราไม่ได้ทำราคาย่อยนะครับเป็นราคา ราคาเจาะไว้แค่ยี่สิบสามสิบเซนติเมตรนะครับ บางทีเราก็ไม่ได้ดัดเหล็กนะครับนี่เราทำเพื่อเราจะแต่งหัวเข็มให้มันเรียบร้อยนะครับ
จะขึ้นไหวไหมน่ะ ฮะ จะขึ้นไหวก็บอกขึ้น
อันนี้ผมก็จะตัดไป เสร็จแล้วหนึ่งต้นนะครับ ผมก็ ใช้เวลากี่นาทีก็ชมดูเอานะครับ ก็ การตัดเสาเข็มมันจะมีอยู่สองแบบครับหนึ่งตัดเจาะไว้เหล็กสามสิบเซนสอง ตัดแบบย่อยทั้งต้น บางทีถ้ามันยาวเกินไปจนถึงเมตรห้าสิบเราจะเจาะไว้แค่สามสิบเซนติเมตรนะครับ เพราะว่าเสาเข็มมันจะยาวเกินไป แต่ถ้ามันยาวขนาดนั้นต้องการย่อยต้องเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ ราคาก็เป็นราคาย่อยทั้งต้น กับราคาเจาะไว้มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้ามันเกิดว่าอยู่ประมาณไม่เกินหนึ่งเมตร แปดสิบเซนเจ็ดสิบเซนเราจะย่อยทั้งต้นนะครับ เพราะว่าเหมือนตัวนั้นนะครับ ถ้ามันมากเกินไปแล้วก็จะเจาะไว้แค่ สามสิบเซนติเมตร ตัวนี้มันพอดีที่จะสามารถย่อยได้ ก็ไม่ได้คิดราคาเพิ่มนะครับ เราจะคิดราคาแค่ตามต้นต้นทุกต้นไปนะครับ เราจะดูโดยภาพรวมนะครับว่ายาวมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็จะย่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเหล็กที่เลยไปจากตัวนี้ที่ผมย่อยแล้วตัดก็คือต้องได้ผู้รับเหมาตัดเสาเข็มนะครับ เพราะว่าเขาใช้เวลาทั้งตัด เหล็กตัวนี้จะเป็นเศษเหล็กการไปซื้อกับข้าว ซื้อน้ำอัดลมซื้ออะไรนะครับ ผม ก็ ทุกงานเขาก็จะให้นะครับเขาไม่หวง เป็นตันเขาก็ให้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับผม สิบห้านาทีนะครับ ใช้เวลาไปสิบห้านาที เราไปชมกล้องหน้าพร้อมผมคุยอยู่นะครับ นี่นะครับผม ตัดเสาเข็มเสร็จแล้วเข็มเจาะสามห้า ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ไว้เหล็กเท่านี้นะครับตัวนี้ผมก็จะย่อยผมไม่ได้ย่อยตัวนี้นะครับตัวนี้หน้างานต้องใช้แมคโครยกขึ้น เพราะว่าเราไม่ได้คุยกันราคาย่อยแต่เราปอกเหล็กให้หลุดออกทั้งต้นได้ นี่ก็อาจจะสามารถยกขึ้นได้ผมผ่าครึ่งให้ หน้างานมันเยอะเราต้องใช้แมคโคร อย่างต้นนั้นนะครับอีกต้นหนึ่งก็คือ เรามีตัดให้ดูเป็นสองรูปแบบ แต่ผมต้องตัดเหล็กล้มก่อนนะครับเดี๋ยวผมต้องไปตัดเหล็กแล้วก็ล้มให้เรียบร้อยเหมือน ตัวนี้นะครับมันก็จะเหลือเป็นท่อน บางทีถ้ามันยาวเกินไปแล้วก็จะเปิดไว้แค่สามสิบเซนติเมตรที่เหลือน้ำแมคโครเขาก็ยกออกหรือเขากิ้งหลบๆแบบนะครับผม ก็เดี๋ยวผมก็จะตัด จะตัดเหล็กก็ประมาณนี้นะครับ ตัดปอกออกหมดก็ให้เรียบร้อยออกมาเป็นเหมือนตัวนี้หรือเหมือนตัวนี้นะครับตัวอย่างเหมือนที่ผมให้ดูอยู่ตลอดนะครับผมเพราะว่าผมมีตัวอย่างให้ดูและผมผมก็มีตัวอย่างที่กำลังตัดอยู่นะครับ อย่างเสาต้นนี้นะครับผมจะเปิดไว้เหมือนตัวนั้นนะครับ จะเปิดไว้เหมือนตัวนั้นเลยครับผม เนี่ยนะครับผมก็จะเปิดไว้ตัวนั้นสนใจงานตัดเสาเข็มติดต่อมาได้ตลอดเวลานะครับ ตัดเข็มทุกชนิดทั่วราชอาณาจักรไทยนะครับ ก็ ตัดเสาเข็มก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับสนใจงานตัดเสาเข็มนะครับติดต่อมาได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับกลางค่ำกลางคืนไม่สะดวกโทรก็ทักแชทมา add ไลน์มาก่อนก็ได้ครับ กลางวันเวลาทำการก็โทรมาผมรับสายเองโดยตรงนะครับรับสายเองโดยตรง ติดต่อเบอร์ ศูนย์ หก ห้า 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 หก เจ็ด เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ หก ห้า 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 หก เจ็ด เจ็ด ห้า สาม add ไลน์ ศูนย์ หก ห้า หก แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า หก แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่ง ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปการตัดเสาเข็มหรือเรื่องราวแบ่งปันกันนะครับผมคลิปนี้ก็จบไว้ในเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ